ไปต่อกันที่ทางด้านของคณะอนุกรรมาธิการศึกษาวิเคราะห์บทบัญญัติรัฐธรรมนูญค่ะก็ได้มีการหารือถึงบทบัญญัติรัฐธรรมนูญหมวด 10 นะคะเสนอแนะแก้หมวดศาลมาตรา 188 จนถึงมาตรา 199 ทั้งหมดค่ะ นายไพบูลย์นิติตะวันประธานคณะอนุกรรมาธิการศึกษาวิเคราะห์บทบัญญัติรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญและกฎหมายอื่นๆเป็นประธานการประชุมเพื่อพิจารณาศึกษาวิเคราะห์บทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 โดยที่ประชุมได้มีการพิจารณาในหมวด 10 ศาลในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองและศาลทหารหมวด 11 ศาลรัฐธรรมนูญหมวด 12 องค์กรอิสระในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและหมวดที่ 13 องค์กรอัยการเป็นรายมาตราทั้งนี้อนุกรรมาธิการส่วนใหญ่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหมวดศาลว่าควรมีการพิจารณาทบทวนตั้งแต่มาตรา 188 จนถึงมาตรา 199 ทั้งหมดเนื่องจากเห็นว่าบทบัญญัติยังไม่ชัดเจนและไม่ครอบคลุมซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาเหมือนที่ผ่านมาได้ค่ะ